สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Aileen Third Eye นะคะ คลิปนี้สำหรับชาวราศีมีนค่ะ หรือว่าคนที่เกิดวันที่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายนนะคะ ตัวไอรินเองก็ต้องขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่าน ขออนุญาตตัวท่านจิตใต้สำนึกของท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือบูชาเทวดาที่ปกปักคุ้มครองรักษาตัวท่านนะคะ ขอให้ดวงเปิดขอให้เห็นอนาคต เพื่อที่คุณจะสามารถดำเนินชีวิตให้อยู่ในทิศทางที่ถูกที่ควรได้ค่ะ การพยากรณ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมไอรินไม่ได้เจาะจงใครคนใดคนหนึ่งนะคะ บางเหตุการณ์บางพลังงานอาจจะเกิดขึ้นกับคุณ บางเหตุการณ์อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าชอบใช่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็รับเอาไป ถือซะว่าเป็นคำแนะนำในการดำเนินชีวิตนะคะ แต่ถ้าเหตุการณ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าไม่ชอบไม่ใช่ไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณ ก็ถือซะว่าเป็นการรับฟังคำพยากรณ์จากเพื่อนร่วมชะตาราศีเดียวกันกับคุณนะ ดวงชะตาของชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานภาพรวมตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ก่อนค่ะ ต่อไปไปดูในเรื่องของการงานนะคะ การเงินค่ะ ขออีกหนึ่งสำรับนะช่วยขยายความนะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้ค่ะ การงาน และการเงินค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าพลังงานภาพรวมของคุณณช่วงเวลานี้นะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณกำลัง มีความตั้งใจนะคะ มีการ ทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพื่อหวังผลใน อนาคตในระยะยาวนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณกำลังเหมือนแบบหว่านพืชนะคะ เพื่อหวังผลในวันข้างหน้านะคะ คุณกำลัง ทำบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ได้ดูเคร่งเครียดนะคะ ไม่ได้ดูแบบจริงจัง แต่ก็ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็รู้ว่า วัตถุประสงค์ในการที่คุณทำบางสิ่งบางอย่าง บางเรื่องบางตอนตอนนี้นะ คุณทำไปเพื่ออะไรนะคะ คือคุณมีเป้าหมายในการที่จะทำ แล้วก็ หรือบางท่านบางคนนะคะ อาจจะทำมาสักช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้ เก็บเกี่ยวผลผลิตที่คุณเคยทำไว้นะคะ คือถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับว่าคุณเคยลงแรงนะคะ เคยทำบางสิ่งบางอย่างไว้แล้ว ณ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณนะคะ ได้เริ่ม ได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่คุณทำไว้นั่นเองนะ คือมองว่าพลังงานภาพรวมเนี่ยก็ดีนะคะ คือ ได้รับผลดีจากสิ่งที่คุณทำไว้นั่นเองเนาะ ในเรื่องของการงานนะคะ ได้9ถ้วยนะกับอโฟไดต์นะคะ มองว่าการงานช่วงนี้เหมือนแบบ บางท่านบางคนนะอยากทำงานมากกว่า 1 อย่างนะคะ หรือถ้าใครมีแบบงาน 2 อย่างแล้วก็หาอาชีพอื่นทำเพิ่มนะคะ เป็นอะไรที่คุณพยายามหาโอกาสให้กับตัวเอง คุณพยายามที่จะ เพิ่ม ตัวเลือกให้กับตัวเองในการทำงานนะ หรือบางคนนะคะ ไม่ได้ทำหลายงาน แต่งานที่คุณทำอยู่เนี่ย คุณ มองหาผลประโยชน์ มองหา ในเรื่องของ คู่ค้าหรือว่าช่องทางในการที่จะทำเงินเพิ่มเติมนะคะ ต่อไปไปดูในเรื่องของ การเงินกันบ้างค่ะ การเงินของชาวราศีมีนณช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะดูแบบ ใช้จ่ายเงินต้องมีการวางแผนระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะเหมือนช่วงนี้คุณแบบอาจจะใช้เงินไปเยอะก่อนหน้านี้นะ ทำให้คุณต้องมีการวางแผนค่อนข้างรัดกุมขึ้นมานะคะ หรือถ้าใครที่ก่อนหน้านี้ยังไม่ได้ ใช้จ่ายเงินเยอะนะ มองว่าช่วงนี้นะคะ คุณจะมีการต้องใช้จ่ายเงินเยอะ แล้วทำให้คุณต้องเครียดนะคะ จะต้องกังวลในเรื่องของการใช้เงิน เพราะ อาจจะมีการเกณฑ์ในการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้นะคะ ต่อไปนะเราจะไปดูในเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งความรักเราจะแยกกันเป็นคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะคะ แล้วก็คนมีความรักนะ เราก็จะแยกกันนะคะ ถ้าใครที่โสดสถานะคุยไม่ชัดเจนก็อยู่ต่อตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่มีคู่ชัดเจนแล้วนะ ก็คลิกลิงก์นะคะจากรายละเอียดนะ แล้วก็ดูตัวเลขตรงคำว่าคนมีคู่ คลิกลิงก์ตรงนั้นดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าสำหรับคนที่โสดนะคะ มีสถานะคุยไม่ชัดเจนณช่วงเวลานี้นะ จะเป็นอย่างไรค่ะ ขอดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งคู่นะคะ ตัวตนของคุณณช่วงเวลานี้เป็นอย่างไรค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูในฝั่งของเขานะคะ เขาเป็นอย่างไรค่ะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นอย่างไร คุณมองว่าเขาเป็นยังไงคะ และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ ไอรินมองว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นอะไรที่ เหมือนมีคนเอาแต่ใจนะ แล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะคะ The Devil ค่ะ พลังงานภาพรวมความรักเป็นเหมือนแบบ คนที่ อาจจะเข้าใจผิดนะ หรือค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ อาจจะเป็นในฝั่งของเขานะคะ ที่ เหมือนตอนนี้เขามีความกังวล เขามีความรู้สึกหลายๆอย่างในตัวของเขาเองนะคะ เหมือนมีความสับสน มีความรู้สึกว่า คุณทำบางสิ่งบางอย่างให้เขาไม่พอใจนะคะ ในฝั่งของคุณนะคะ เหมือนคุณ มีความกังวลมากๆเลยนะตอนนี้ นอนไม่หลับ มีความกังวลครุ่นคิดเกี่ยวกับปัญหาความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ เหมือนคุณหาทางออก ให้กับตัวเองอะ แต่ก็ยังมีความกังวลใจอยู่นะคะ มีความ ไม่มั่นใจว่าจะแก้ปัญหานี้อย่างไร เพราะว่าใจหนึ่งคุณก็เป็นคนที่ไม่ได้อยากจะยอมคู่ของคุณมากนะ เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็เชื่อว่าตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะ แต่ก็ชอบเขานะ ก็เลยอยากที่ จะยอมนะคะ มองว่าในฝั่งของคู่ของคุณนะ ที่เขาเป็นฝ่ายเอาแต่ใจนะคะ The Devil เหมือนเขาให้ตัวเลือกกับคุณหรือให้คุณเลือกอะว่าคุณจะเอายังไงกับเขา คุณจะอยู่หรือไป หรือคุณจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างไรบ้างนะคะ มองว่าคู่ของคุณณเวลาเนี้ยเขาเหมือนแบบ รอคอยให้คุณเปลี่ยนมานาน หรือรอคอยให้คุณทำอะไรมานานแล้ว แล้วคุณไม่ทำ เพราะคุณเชื่อว่าคุณไม่ได้ผิด คุณไม่ได้แบบ ทำอะไรที่จะต้อง คอยแก้ต่างแก้ตัวแบบนี้นะคะ แต่เขาเนี่ยมีความลับกับคุณนะ เขามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่เก็บไว้ในใจลึกๆแล้วไม่บอกคุณ ซึ่งเรื่องนั้นถ้าคุณรู้เนี่ย คุณอาจจะไม่พอใจก็ได้นะคะ คุณและเขาเนี่ยจริงๆยังมีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่นะ แต่ว่าความรู้สึกณปัจจุบันเนี่ยมันลดน้อยถอยลงจากเมื่อก่อนนะคะ ลึกๆแล้วคุณยังหวังดีกับเขา ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะ แล้วคุณก็มองว่าเขาเนี่ยยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ดี เป็นคนที่แบบ สามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้ สามารถที่จะทำอะไรดีๆเพื่อเขาได้ แต่เขาค่อนข้างที่จะดุกับคุณในช่วงเวลานี้ ดุแบบ ให้เลือกเลยอะ แล้วก็เอาแต่ใจนะคะ ถ้าคุณยังอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาต่อ คนคนนี้ อยากจะให้คุณตัดสินใจอะไรบางอย่าง ถ้าดีกันก็ขอให้ดีไปจนสุดเลย แต่ถ้าเลิกกันก็ขอให้เลิกลา ต่อกันเลยนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้นะ แต่หลักๆเลยเนี่ยมองว่าเป็นฝั่งเขานะ ที่ไม่อยากจะยอมคุณแล้วนะคะ ในมุมของคุณกับเขาเนี่ยไม่ยอมกันแตกต่างกันนะ คุณมองในมุมที่แบบคุณไม่ได้ผิดอะไร คุณก็ทำดีอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ในมุมของเขาคือ เฮ้ย คุณน่ะผิด เขามองว่าคุณผิดเต็มๆเลยนะคะ สิ่งที่เขาจะทำต่อไปค่ะ ไอรินมองว่าเขาจะเฝ้าดูว่าคุณจะมีพฤติกรรมอย่างไรกับเขา คุณจะทำอะไรกับเขาต่อไปนะคะ ส่วนตัวคุณเองคุณก็ค่อนข้างที่จะปล่อยวาง ค่อยๆดูใจกันไป ค่อยๆแบบศึกษากันไป คุณไม่ผลีผลามอะไรแล้ว เพราะคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ณปัจจุบันคุณไม่แน่ใจไง คุณกังวลใจ คุณไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี งั้นค่อยๆแก้ ค่อยๆแบบ ดูตามสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง แล้วก็เขาปฏิบัติกับคุณยังไงนะคะ ไปดูแผ่นไพ่ อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีมีนนะคะ แผ่นไพ่อยากบอกอยากแนะนำชาวราศีมีนนะคะว่า ให้คุณนะ รักตัวเองปกป้องนะคะ ปกป้องตัวเองในด้านของความรู้สึกในด้านของ จิตใจของคุณเองนะ คือบางครั้งเนี่ย คุณเป็นคนที่ หวังดีกับใครรักใครคุณก็ทุ่มให้เขาเต็มร้อยเลยนะคะ แผ่นภาพอยากจะบอกคุณว่าให้คุณเนี่ย ค่อยๆดูแลจิตใจของตัวเอง ค่อยๆดูแลในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ การ เริ่มต้นที่จะแก้ไขปัญหานะคะ หมายถึงการที่คุณกล้าที่จะรัก กล้าที่จะเปิดเผยความรู้สึกออกไป อะไรที่คุณมองว่าไม่สมเหตุสมผลนะคะ คุณก็สามารถที่จะพูดคุยกับเขาได้ตรงๆ แต่ต้องค่อยๆพูดกันด้วยความถนอมน้ำใจนะ ความรู้สึกที่ คุณอึดอัดใจนะคะ บางครั้งคุณอาจจะถ่ายทอดให้เขาฟังได้ แต่การถ่ายทอดในครั้งนี้มันก็ต้องแบบค่อยเป็นค่อยไปนะ ไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องรู้สึกแย่รู้สึกเสียใจนะคะ ก็ลองเริ่มต้นที่จะพูดคุยกันดีๆนะคะ พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะ และนี่คือพลังงานภาพรวมของชาวราศีมีนนะคะ สำหรับคนโสดสถานะคุยไม่ชัดเจนนะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ การติดตามนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความรักนะ มีคู่ชัดเจนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพลังงานภาพรวมความรักของคุณทั้งสองคนกันนะ The High Priestess ค่ะ ตัวคุณเป็นอย่างไรค่ะ คุณคิดอะไรอยู่ ลึกๆคุณเป็นยังไงคะ เขามองว่าคุณเป็นคนยังไง และคุณจะทำอะไรต่อไปคะ ต่อไปไปดูพลังงานของเขากันบ้างนะ เขาเป็นยังไงคะ เขาคิดอะไรอยู่ ลึกๆเขาเป็นยังไง คุณมองว่าเขาเป็นยังไง และเขาจะทำอะไรต่อไปค่ะ ไอรินมีความรู้สึกว่าพลังงานภาพรวมความรักของพวกคุณสองคนตอนนี้เหมือน ไม่เปิดเผยความรู้สึกของกันและกันน่ะ แล้วก็ เหมือนอยากพูดแต่ไม่พูดนะคะ เลือกที่จะนิ่ง เลือกที่จะ ไม่พูดเพื่อให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น คุณ มองว่าถ้าพูดนะคะ ความสัมพันธ์จะแย่ไปกว่าเดิม อาจจะบั่นทอนความรู้สึกมากไปกว่านี้นะคะ คือพลังงานภาพรวมความรักคือ The High Priestess นะ ตัวคุณค่ะ Queen of Pentacles เหมือนณช่วงเวลานี้คุณรู้สึกอยากนิ่ง อยากที่จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ไม่พูดไม่จานะคะ ไม่อยากที่จะต่อสู้ ไม่อยากที่จะมีปัญหา ไม่อยากที่จะให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นไปในทิศทางที่ถ้าพูดแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้น คุณขอนิ่งเงียบดีกว่านะคะ แต่ความคิดของคุณเนี่ยอยากจะพูด อยากจะระบายออกไป อยากจะระเบิดออกไปมากๆเลยนะคะ อยากทำนะ แต่ไม่ทำดีกว่า เพราะว่ารักเขา เพราะว่า ตัดเขาไม่ได้ คุณรู้ตัวว่าคุณยังตัดคนคนนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเลือกที่จะไม่พูดดีกว่า เลือกที่จะนิ่งเฉยดีกว่านะคะ อันนี้คือสิ่งที่แบบเหมือนคุณใจนึงก็อยากเคลียร์อยากพูดนะ แต่ถ้าพูดไปแล้วต้องระเบิดแน่ๆเลย ต้องแบบเป็นพลังงานที่แบบ ทะเลาะกันแน่ๆ คุณเลยขอไม่พูดดีกว่านะคะ ส่วนตัวเขาค่ะ ไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายผิดหรือเปล่านะ เขาก็เลยเหมือนพยายามนะคะ พยายามปรับความเข้าใจเข้าหาคุณนะคะ พยายาม มาพูดคุยกับคุณ พยายามที่จะเหมือนไกล่เกลี่ยปัญหา แต่มันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขนะ บางครั้งเขาก็เบื่อ เขาก็เหนื่อยที่แบบเขาง้อคุณเท่าไหร่คุณก็ไม่ฟัง เขาง้อคุณเท่าไหร่คุณก็ไม่ยอมกลับไปง่ายๆนะคะ สี่ถ้วย ความรู้สึกลึกๆจิตใต้สำนึกของเขานะ คนคนนี้นะคะ เขามองว่าคุณเนี่ย เป็นคนที่รักเขา เขารู้ แล้วคุณก็ไม่ได้เปลี่ยนใจจากเขาง่ายๆ เขารู้ว่าคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตง่ายไม่ได้ง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ สิ่งที่เขาจะทำต่อไป เขาก็ยังเป็นแบบนี้แหละ คือนิ่งเฉยบึ้งตึง ไม่ทำอะไรเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ทำร้ายจิตใจคุณอะนะคะ พยายามแบบ พูดคุยกับคุณนะ แต่เป็นการพูดคุยแบบ ไม่ได้หวานซึ้ง ไม่ได้ที่จะมา ง้อมาขอคืนดีอะไรมากมายนะคะ ถ้าคุณโกรธเขาอยู่ ถ้าคุณแบบงอนเขาอยู่นะ ไอรินมองแบบนั้นนะคะ ส่วนสิ่งที่คุณมองเขา คุณมองว่าคนคนนี้ อาจจะทำแบบนี้มาบ่อยแล้วนะคะ คือพอโกรธกับคุณทะเลาะกับคุณก็ไม่ง้อ ไม่ได้มีการที่จะมา ยอมรับผิดอะไรเลยนะคะ คุณก็เลยเลือกที่จะ ไม่พูดตามตรงนะ ไม่พูดอะไรมากกว่านะคะ เก็บ ความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ ไม่พูดไม่จา ไม่วีน ไม่เหวี่ยง ไม่หาเรื่องนะคะ ค่อนข้างที่จะเก็บในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองเอาไว้นะ ไปดูนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ กับพวกคุณทั้งสองคนนะ ขอดูในฝั่งของคุณก่อนค่ะ 2เหรียญนะคะ กับ 6ดาบ ฝั่งของเขาค่ะ 3ถ้วยนะคะ กับ Nine of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า ขออีกหนึ่งสำรับขยายความนะคะ ในฝั่งของคุณค่ะ เทพสามตานะ แล้วก็ ฝั่งของเขาค่ะ ไอรินมองว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ ในฝั่งของคุณนะคะ เหมือนคุณค่อนข้างที่จะเชื่อเซนส์ตัวเองนะ เหมือนคุณ รู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขามานะคะ แล้วก็สิ่งที่คุณไม่พูดไม่ถาม เพราะคุณค่อนข้างเชื่อ ในเซนส์ของคุณเองนะคะ ถ้าคุณมั่นใจอะไรคุณค่อยพูด ณ ตอนนี้คุณอาจจะยังไม่มีหลักฐาน คุณก็เลยไม่พูดไม่ทำบางสิ่งบางอย่างเนาะ มองว่าเมื่อไหร่ที่คุณรู้ อะไรที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ หรือมีหลักฐาน คุณก็จะตัดสินใจตัดฉับเลย แต่ณตอนนี้คุณยังตัดฉับไม่ได้ เพราะว่า คุณ ไม่มีหลักฐานอะไร แล้วก็คุณยอมที่จะ เชื่อเขาต่อนะคะ ด้วยความที่คุณคิดว่ามันตัดไม่ได้ตัดไม่ขาดสักทีนั่นเองนะ ในฝั่งของเขานะคะ พลังงานที่จะเกิดขึ้นคือเขาจะค่อยๆปรับความเข้าใจกับคุณนะ 3ถ้วยนะคะ แล้วก็จะมีคำพูดนะ มาพูดทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า สิ่งที่ เซนส์ของคุณที่คุณมีอ่ะมันไม่ได้ถูกต้องนะคะ เขามีคำพูดที่ดูดีเลยแหละ แล้วทำให้คุณเนี่ย รู้สึกว่า มันมีน้ำหนัก เพราะดูเขาค่อยๆเปลี่ยนตัวเขาเอง แล้วก็ มีแนวโน้มในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ คือเมื่อก่อนเขาอาจจะแบบไม่ค่อยยอมคุณนะ แต่ต่อไปเขาจะยอมคุณมากขึ้น เขาจะแบบเหมือน พูดคุยกับคุณดีขึ้น แล้วก็มีเหตุผลมีคำพูดดีๆ ทำให้คุณ ยอมที่จะ ลด ในความนิ่งของคุณนะคะ ยอมที่จะเปิดเผยความรู้สึกฝั่งของคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูแผ่นภาพแนะนำนะคะ ให้กับชาวราศีมีนสำหรับคนที่มีความรักหน่อยค่ะ แผ่นภาพนะคะ อยากจะบอกคุณว่า สิ่งที่คุณกังวลอยู่นะ ถ้าคุณอยากรู้อะไรอ่ะ คุณอาจจะไม่ได้รู้ แต่ถ้าคุณอยู่เฉยนะ หรือคุณแค่ส่งคำถามออกไปนะคะ คุณจะได้รับคำตอบที่คุณต้องการ ในเวลาที่คุณไม่ได้แบบ กระตือรือร้นในการหาคำตอบนะ คุณจะได้คำตอบด้วยตัวของคุณเองนะคะ และ สิ่งที่คุณ สงสัยนะ จะเปิดเผยขึ้นมานะคะ ถ้าคนคนนี้เป็นคู่ของคุณจริงๆนะ แผ่นภาพ พระรามกับนางสีดานะคะ แผ่นคู่แท้ แล้วก็แผ่น พระพุทธออกนะ ความใจดีของคุณนะคะ จะเป็น ความดีของคุณนะ จะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวของคุณเองนะคะ ถ้าคู่กันแล้วก็จะไม่แคล้วกันนะ มีโอกาสที่คนคนนี้นะคะ เขาจะรู้สึกผิด ถ้าเขาทำผิดต่อคุณนะคะ แล้วเขาก็จะ ทำให้ คุณ มีความสุขมากขึ้นนะคะ ตัวของคุณเองก็จะได้รู้อะไรมากขึ้นด้วยนะ และนี่คือพลังงานภาพรวมของชาวราศีมีนนะคะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่อง Aileen Third Eye ด้วยนะคะ แม่นหรือไม่แม่นยังไงก็พิมพ์มาบอกกันได้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากๆสำหรับทุกๆพลังงานดีๆ สวัสดีค่ะ